าเนาะ นี่เจ้าทุกท่านทุกคน ทำเองเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้า ทุกท่านเจ้า นี่เจ้า วันนี้ออยก็มีหมาทับทิมนะเจ้า ตี้วันวาเนาะ ออยได้เข้าไปในตั๋วเมืองเจียงฮายนะเจ้า แล้วก็ซื้อหมาทับทิมนี่มาตวยนะเจ้า วันนี้เฮานะเจ้า ยูฟ่า แล้วก็มาตี้นะเจ้า จะมาจ้วยกั๋นแกะ แกะเอาก่า ไหนก็เม็ดตังในมันนะเจ้า นี่นะเจ้า ยูฟ่าได้แกะแล้ว แกะได้หน้อยนึ่งแล้วนะเจ้า เฮาจะมาแกะเอาก่าแก่นมันนะเนาะเจ้าเนาะ แก่นตังในมันนะเจ้า แล้วเฮาก็จะมาบีบเอาน้ำมันนะเจ้า เอามาแป๋งน้ำหวานหมาทับทิมนะเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาจ้วยกั๋นแกะเลยนะเจ้า ทุกท่านเจ้า มาจ้วยกั๋นแกะนะเจ้า นี่เจ้าทุกท่าน ช่วงนี้ก็มีหมาทับทิมอยู่นะเนาะ มีขายอยู่นะเจ้า แต่กาดบ้านเฮาแถวนี้ค่ะจะบ่มี อันนี้ไปซื้อในกาด กาดขายผลไม้ตี้เจียงฮายมานะเจ้าเนาะ หวานเจ้า เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ทุกท่านเจ้า แกะหมาทับทิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวออยนะเจ้าจะเอาเนี่ยเจ้าเนาะ เมล็ดนี่มันไปทำเป๋นน้ำหมาทับทิมนะเนาะเจ้าเนาะ น้ำหวานหมาทับทิม เอาไปเยียะกั๋นเลยนะเนาะเจ้าเนาะ เตรียมอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์
เก็บของ เก็บของค่ะ
ทุกท่านเจ้า เดี๋ยวออยจะลองบีบคั้นเมล็ดทับทิมอันนี้นะเจ้า กับปี๋คั้นอันนี้ลองดูผ่อนะเจ้า ว่ามันจะได้ก่อนะเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาลองกั๋นนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้ผลก่อนะเจ้า ลองผ่อเนาะ ทุกท่านเจ้า ใจ๊ตี้บีบอันนี้นะเจ้า มันบ่ค่อย มันจ๊านะเจ้าเนาะ มันบ่ค่อยได้ผลเต้าใดเจ้า มันก็ได้ผลอยู่เจ้า แต่มันจ๊านะเจ้า เดี๋ยวอ๋อยจะเอาเครื่องตี้ปั่นมาปั่นดีกว่านะเนาะเจ้าเนาะ เจ้า เอาวิธีนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะปั่นหื้อมันละเอียดนะเจ้าเนาะ แล้วก็ก่อยบีบน้ำออกนะเจ้า ทุกท่านเจ้า ต๋อนนี้เฮามาต้มน้ำทับทิมนี่นะเจ้า หื้อมันเดือดนะเนาะเจ้าเนาะ น้ำทับทิมนี่ก็บีบเมื่อตะกี้นะเจ้าเนาะ คั้นเมื่อตะกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ ใส่หม้อนี่นะเจ้า เฮาก็มาต้มหื้อมันเดือดเลยนะเจ้าเนาะ ทุกท่านเจ้า ต๋อนนี้น้ำทับทิมก็เดือดพอประมาณแล้วนะเจ้า อ๋อยจะใส่น้ำต๋าลลงไปนะเจ้า ทุกท่านเจ้า ต๋อนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ น้ำเดือดพอประมาณแล้วนะเจ้า ก็ปิดไฟตี้เต๋าเลยนะเจ้า ทุกท่านเจ้า อันนี้ก็คือน้ำทับทิมตี้เฮาต้มใส่น้ำต๋าลเมื่อตะกี้นะเจ้า หน้าต๋าตี้ต้มเสร็จแล้วก็เป๋นจาอี้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะตักเอาฟองนี้ออกนะเนาะเจ้าเนาะ ท่านเจ้า อ๋อยก็จะเทน้ำทับทิมนี่นะเจ้า ตี้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนาะเจ้าเนาะ เทใส่ขวดนี่นะเจ้า เจ้าทุกท่านทุกคน ก็ได้น้ำหวานน้ำทับทิม ตี้อ๋อยได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้าทุกท่าน อันนี้ก็เป๋นขวดเก่า น้ำหวานน้ำทับทิมนะเจ้า น้ำหวานแกรนาดีนนะเจ้า เจ้าเนาะ นี่เจ้า ก็เอามาใส่มาใจ๊แหมใหม่นะเจ้าเนาะ ก็ได้สีประมาณนี้เจ้า ต๋ามปกตินะเจ้า น้ำทับทิมเนาะ มันจะสีแดงเจ้า แต่อันนี้มันออกคล้ำๆ หน้อยนะเจ้า เพราะว่าเมล็ดทับทิมนะเจ้า มันเป๋นสีขาวออกสีเหลือง จะใดบ่ฮู้นะเจ้า ก็ทำไปก็ออกมาเป๋นสีจะนี่ก็โอเคนะเจ้า ก็เฮาก็เอาไว้กิ๋นเนาะ นี่เจ้าทุกท่านทุกคน ทำเองเลยนะเจ้า เอาไว้กิ๋นนะเจ้าเนาะ เจ้าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมตี้ติดต๋ามรับชมคลิปช่องอ๋อยๆ นะเจ้าเนาะ คลิปหน้าปะกั๋นแหมใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า ขอบคุณหลายๆ นะเจ้า